โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้อยู่กันในเกม Epic Treasure Server Global นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เอาเจ้า ใบอัปเกรดใบไม้อัปเกรดเนี่ยไอตัวเนี้ย แล้วก็เหรียญเบรีนะครับผม ว่าหาได้จากไหนปั๊มยังไง โอเค ไปกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยแล้วกัน เอาวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ Adventure นะครับผม ในส่วนนี้ก็คือถ้าเรายิ่งเล่นเยอะขึ้นไปเนี่ย ยิ่งด่านเยอะเท่าไหร่เวลาเรารอเนี่ยตรงนี้เนี่ย ยิ่งสมมติผมรอชั่วโมงหนึ่งมันก็จะได้มากขึ้น มากกว่าการรอ 40 นาทีอะไรแบบนี้ เห็นไหมตัวละครเราก็จะตีไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็กดรับไปเลย ยิ่งสะสมนานก็ยิ่งได้2อันนี้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ EXP ด้วย นั่นแหละ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือการทำภารกิจตรงนี้นะครับผม ภารกิจตรงนี้จะได้อะไรบ้าง หนึ่งเลยคือจะได้เพชรแล้วก็ได้เบลีเบลีพวกนี้จะเยอะขึ้นหน่อยก็แปลแล้วก็ทำ quest เอา เนี่ยได้6ล้านได้4ล้านเนี่ย15ดาว13ดาว โอเค อันต่อไปก็คือการทำ quest รายวันนะครับผม รายวันก็คือวันต่อวันนั่นเอง เนี่ยจะเป็น quest พวกนี้นะ มาสุ่มตัวละครอะไรแบบเนี้ย เอาถามว่า เนี่ยถ้าได้แบบพวกแบบเนี้ย เอาไปทำอะไร เพราะว่ามันได้เป็นก้อนใช่ไหมมันไม่ได้เป็นเงิน ก็คือว่าให้เรากดมาที่คำว่า bag ก็คือกระเป๋านะ หลังจากนั้นกดที่ตรงนี้เลย เนี่ยกด use ใช้ให้หมด ใช้อันเดียวก็ได้นะ เนี่ยกดมาเลย โอเค ไปกันที่ขั้นตอนต่อไปครับผมก็คือการเล่น Adventure ผมได้สอนไปแล้วนะวิธีการเล่นของมัน เดี๋ยวผมจะนับให้แล้วกันสำหรับคนที่แบบ เพิ่งเข้ามาเล่นแล้วกัน ว่าจะทันอีกหรือเปล่า ผมมองว่าทันนะเนี่ยดอกกุหลาบ2อัน อันนี้3เนี่ยมันเหลือเวลาอีกประมาณ ตีว่า2วันแล้วกัน เนี่ยได้5อันใช่ไหม5อันเนี่ย สมมติว่าตอนนั้นเราขาดแคลนเงินก็มาเอาตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะได้ 5M แต่ถ้าอยากได้ใบไม้ก็ตรงนี้เลยได้ 10M ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ โอเค ตรงส่วนต่อไปนะผมก็คือจะเป็นส่วนของ การไปซื้อในร้านค้า เนี่ย สมมติว่าเงินเราเหลืออยู่ 30 ล้าน เราอยากได้ใบไม้ก็ซื้อไปเลย แต่ ถ้าเกิดว่าหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยซื้อกันนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเหรียญจะหายากกว่าใบไม้อีกนะ นั่นแหละ โอเค ขั้นตอนต่อไป การปั๊ม ใบไม้อัปเกรดกับเบลลี่ ขั้นตอนนี้คือการ เล่นตรงนี้ แต่ผมจะให้ดู ผมขึ้นให้ดูนะ มันจะอยู่หน้านี้ หน้านี้ก็คือจะปั๊มได้สองสามอย่างเลยนะ ผมก็คือนี่ เนี่ยจะเป็นตัวละคร3ดาว 3ดาวนี่จำเป็นมากๆเลยนะ แนะนำว่าอย่าเอาไปย่อยทิ้งนะ มันจะเป็นในการทำตัวละครขึ้น5ดาว โอเค ส่วนต่อไปก็คือเนี่ยใบไม้อัปเกรดเนี่ยมาเล่นได้เลยตรงนี้ 2 ครั้งต่อวัน แล้วก็เบลีอีก2ครั้งต่อวัน นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีเราเยอะแค่ไหนเนี่ย พลังรวมของทีม เห็นไหม แล้วก็เลเวลเราเปิด เราก็จะได้เงินเยอะไปด้วยเท่านั้น นี่ อันนี้เวล85ก็ปลดเป็น 71,000 ต่อครั้ง ประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น เดี๋ยวผมหากันเวียนอีก อ๋อ กิจกรรมนะครับผม อีเวนต์ตรงนี้ คือถ้าเรามาตีไอ้อาคาอินุตายแล้วเนี่ย ใช่ไหมชื่ออาคาอินุไหม ใช่ ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ถ้าเราตีตายเราจะได้หัวกะโหลกมา หัวกะโหลกเอามาทำอะไรได้ก็คือมาแลกพวกนี้ เนี่ย พวก72 เฮาส์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันได้เยอะมากเลยว่าจะแลกเป็นเหรียญหรือว่าจะแลกเป็นใบไม้อัปเกรดก็ได้นะครับผม หรือใครจะเก็บไว้แลกพวกเช่นอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ว่านะ โอเค ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนนี้เราอยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับผม จะเป็นส่วนของอันนี้เลย การเติมเงินจะไม่พูดถึงแล้วกัน อยู่ไหนแล้วแป๊บนึง มาแป๊บนึงนะ นี่ตัวนี้เลย ถามว่ามันทำอะไรได้นะครับผม สมมุติว่าเนี่ยเราแลกตัวละครไป ปุ๊บ เราอยากได้นามิใช่ไหม เราก็ใช้ตัวละคร4ดาว4ตัว ตัวละคร1ดาวอีก1ตัว อันนี้มันจะกิจกรรมนี้มันจะดีมากๆเลยนะครับผม ก็คือว่ามันจะได้มาทั้ง4อันนี้เลย ได้ทั้งหินย่อย ผลไม้ปีศาจ แล้วก็เงิน แล้วก็นามิ ก็พยายามมาแลกให้ทุกอัน ถ้าทำได้ก็แลกทุกอัน อันนี้ก็เนี่ย ถ้าเป็น2อันนี้ก็จะได้เป็นใบไม้ ใบไม้ แล้วก็หินย่อย2อัน แต่เราต้องได้ไอ้นี้มาด้วยนะครับผม เนี่ย ไอ้ candy เนี่ย ไอ้ลูกอมเนี่ย ถามว่าลูกอมได้มาจากไหนก็คือ ได้จากการสุ่มเบียร์ สุ่มแก้ว แล้วก็สุ่ม lucky spin ตามที่มันกำหนด เนี่ย ได้5 ได้5 ได้10เนี่ย ได้10แล้วก็แต่จากตะกี้ที่เราได้ผลไม้ปีศาจใช่ไหม ถามว่าเอามาทำอะไรได้ นี่ มาเข้ามาดูที่ตรงนี้ครับ Devil Fruit เนี่ย นี่ ผมแนะนำเลยนะ ใครที่ได้มา เนี่ย เอามาแลกพวกเนี้ย มันจะไม่ได้แค่อันเดียวนะครับผม ก็คือ5อันแลกได้5อันนี้เลย ซึ่งคุ้มมากๆ แล้วก็มาเปิดในกระเป๋าได้เลยนะครับผม มันจะอยู่ในกระเป๋าของเรา คือตรงแบ็คตรงนี้ เนี่ยมันจะอยู่ในนี้แหละ ถ้าเราแลกมาแล้ว มีอะไรอีกนะ รู้สึก อ๋อ มีอีกอันนึงครับผม จะเป็นส่วนของ Lucky Spin นี่ตรงนี้เลย เนี่ยหมุนไป แน่นอนว่าได้เลยนะครับผม มันจะเกลือแล้วก็ได้เนี่ย ไม่ใบไม้ก็เงิน อันไหนอีกนะ แล้วก็การเล่นกิจกรรม เอ้ย การเล่นไม่ใช่กิจกรรม ภารกิจหลักตรงนี้ ก็ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีเท่านี้นะครับผม อ๋อ มีอีกอันหนึ่ง คือการไปเล่นเจ้าไอ้สกายอิสแลนด์เนี่ย นี่เราต้องไปเล่นตรงนี้ นี่ การตีบอสเล็กแล้วก็ตีบอสใหญ่นะ เนี่ย บอสใหญ่ นี่ตีเข้าไปเลย ได้ของรางวัลเหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะได้เป็นเงิน 12K ก็ 12,000 เนี่ยได้เยอะอยู่ ถ้าตีคมหมดนี่ก็ แต่มันมีเวลาอีเทิร์นจำกัดของมันอยู่นะ อันต่อไปคือจะเป็นการเล่น arena นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่น arena ให้ดูว่ามันได้อย่างไร อ่ะ ไปเล่นไปสักอันอะไรกันแป๊บนึง หาคนที่พอสู้ได้ก่อน อันนี้น่าจะสู้ได้อยู่นะ โอเค ก็คือว่าเนี่ย สมมุติว่าเราเล่นชนะเขาใช่ไหม เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นหน้าสุ่มรางวัลให้ แล้วก็ไอ้หน้าสุ่มรางวัลนั้นนะมีโอกาสติดเงิน แล้วก็ติดใบไม้อัปเกรดอีกด้วย มีเพชรด้วยนะครับผม ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการใส่โค้ดของเกมที่เกมให้มา ซึ่งผมก็ได้แยกทำ EP ไปแล้ว จะเป็น EP ของการสะสมเพชร เข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอนั้นได้นะ มันก็จะมีโค้ดรางวัลให้อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ผมโชคดีได้เป็นเพชรนะครับ แต่เนี่ยแนบข้างสองอันเนี่ยจะเป็นใบไม้อัปเกรด 9,000 อันก็ไม่ค่อยเยอะ โอเค อันไหนอีกนะ เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ส่วนการย่อยตัวละครแล้วได้เงินอะไรแบบนี้ก็ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการเอาเงินที่เราใช้ไปแล้ว แล้วก็ได้คืน ไม่นับแล้วกัน ไม่นับเป็นการเพิ่ม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้นะ เท่าที่ผมหามาได้ก็มีแค่นี้แหละ แต่เดี๋ยวถ้าผมหากิลได้อีกทีเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน ว่าในกิลมี อะไรหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าในกิลจะไม่มีอะไรเยอะนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรางวัลเช็คอิน ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะรางวัลเช็คอิน จะได้เป็นเพชรอย่างเดียว อ๋อ คือการมาทำกิจกรรมวันนี้นะครับผม เนี่ยไอ้ 7 Day เนี่ยพวกนี้เนี่ย นี่ทำตามที่มันบอกเนี่ย นี่ก็ได้ เนี่ย สมมุติขึ้นใน arena เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ arena สิใช่ arena แหละ <laughs> ขอไปครับใน arena ขึ้น rank 3เนี่ยก็จะได้เงิน rank 1ด้วยได้เงิน ก็คือขึ้นอันดับ1ก็พวกกิจกรรม 7 Day ก็มาทำให้หมดนะ พยายามทำให้หมด มีอะไรนะ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับผมก็ มีแค่เพียงเท่านี้แหละ วิธีการ ปั๊ม ใบอัปเกรดแล้วก็ปั๊มเบลี เนี่ยไม่พูดถึงการซื้อตรงนี้นะ อันนี้มารับฟรีได้อ่ะ นี่แหละมีเท่านี้แหละครับผมก็ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญบ๊ายบาย